สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับ เพื่อนๆเห็นด้านหลังนี้ไหมครับผม เหล็กตั้งๆตรงนี้นะครับ พร้อมกับเสาตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องทำการอุดนะครับ ผมเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ ผมจะมีวิธีการอุดอย่างไร แล้วก็ใช้อะไรอุดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โดยปกติทั่วไปนะครับผมงานถ้าเราไม่ได้เชื่อมอุดหัวเสาไว้นะครับ ผม ก็จะต้องทำการอุดเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้านะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกนะครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลลงมาแล้วก็มาขังอยู่ที่เสาเรานี้นะครับ ผม รวมถึงเหล็กตั้งตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับยึดไม้ระแนงนะครับ ส่วนนี้ผมยึดไว้เกือบหมดแล้วไม้ระแนงก็เหลือช่องนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ยึดเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหัวเหล็ก บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นหัวเหล็กซึ่งเราตั้งไว้สำหรับยิง ไม้ระแนงนะครับ ผมก็มันจะมีน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการอุดนะครับ ทั้งหมดเลยรวมทั้งหัวเสาตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ในการอุดรูนะครับ ผมก็สามารถอุดได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซิลิโคนนะครับ ก็สามารถอุดได้นะครับ แต่ว่ามันจะเยอะไปนะครับ ผมสำหรับงานนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น พียูโฟม นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นเวลาฉีดออกมาแล้วมันจะเป็นสารเคมีนะครับ แล้วมันออกมาแล้วก็จะเป็นโฟมชิ้นเล็กๆนะครับ ผมแต่ว่าทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ มันจะขยายตัว 40 เท่านะครับ ตัวนี้มันก็จะพองออกมานะครับ พองแล้วก็เต็มที่รูนี้นะครับ เราสามารถปาดตกแต่งได้แต่งสีทาสีได้นะครับ ผมมีคัตเตอร์ปาดให้เรียบก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการใช้งานนะครับ เวลาเราซื้อมามันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ไม่เน้นว่าจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ผมก็ มีหลอดนะครับ นี่ก็เป็นตัว พียูโฟม อยู่ข้างในนี้นะครับ หลอดประมาณเขย่า ก่อนใช้ก็เขย่าหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้หลอดตัวนี้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการฉีดลงไปในรูได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันพองตัวสักระยะหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไล่ฉีดให้หมดนะครับ ฉีดบริเวณขอบๆนะครับผมเพราะว่า เอาให้มันติดด้านข้างนะครับ เพราะว่าตัวโฟมมันจะหล่นลงไปด้านล่าง ถ้าให้ดีนะครับ ก็เอากระดาษอุดก่อน ก็ ให้เพื่อนๆเอาเศษกระดาษนะครับ ยัดลงไปก่อน นะครับผม แล้วก็ทำการฉีดได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ปาดไว้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่ง ด้วยมีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ปล่อยไว้สักพักมันก็ เริ่มแข็งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามีดปาดดูนะครับ ฟืบนะครับผม อ๋อจริงๆแล้วด้านใน ก็เซตตัวเต็มแล้วนะครับแต่ยังไม่แข็ง นะครับด้านนอกมันโดนลมมันแข็งกว่านะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาปาด ตัวอื่นดูดีกว่านะครับทิ้งไว้ก่อน โอเคครับผม นี่นะครับจะเห็นได้ว่าแข็งแล้วนะครับผมก็ตอนที่เราฉีดแค่ในรูมันแค่นี้เองนะครับขยาย40เท่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าข้างนอกแข็งแต่ข้างในอาจจะยังไม่แข็งแต่เดี๋ยวผมจะลองปาดให้ดูแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องรอเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงไปแล้วนะครับ ก็ทำการใช้มีดคัตเตอร์นะครับ แต่มีดอันนี้มันอาจจะไม่คมแล้วนะครับผม ก็สามารถที่จะปาดได้เลย นะครับ ปาดครับ นี่ออกมาก็ลักษณะนี้ นะครับ ใช้ปาดตกแต่งให้สวยงามอีกหน่อยก็ได้ถ้าเป็นงานภายในนะครับผมก็ ทำการตกแต่งนะครับทาสีทับได้นะครับผมก็ กันน้ำได้ 100% นะครับเป็นโฟมข้างในยังขยายได้อีกนะครับเพราะว่าข้างในยังไม่แห้ง นะครับข้างนอกมันแห้งไปแล้ว นี่นะฮะ ที่เห็นเป็นรูๆนี่ไม่ได้รั่วนะครับผมยัง เขาเรียกอะไร มันยังขยายได้อีกนะครับ โอเคครับผมแค่นี้นะครับก็จะกันน้ำเข้าไปที่หัวเหล็กได้แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลงจากหลังคาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ร้อนอยู่พอสมควรนะครับ อร่อยดีกินได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับงานอุดหัวเหล็กนะครับผมกันน้ำเข้านะครับก็ใช้ PU โฟมตัวนี้นะครับสามารถที่จะอุดป้องกันน้ำได้ 100% นะครับผมสำหรับ พียู โฟมตัวนี้นะครับสามารถอุดรอยแตกของผนังปูนนะครับผมที่เป็นรอยแตกร้าวรอยแยกนะครับทำการฉีดเข้าไปแล้วปล่อยให้เขาพองตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเอามีดปาดนะครับแล้วก็เก็บสีฉาบได้เก็บสีได้นะครับผมก็เป็น พียู โฟมนะครับผม ก็จะทำงานได้รวดเร็วกว่าตัวซิลิโคนนะครับแล้วก็ประหยัดกว่านะครับผม ในงานชิ้นใหญ่ๆนะครับผมรูใหญ่ๆนะครับซิลิโคนอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผมก็เป็น พียูโฟม ดีกว่านะครับผม หลอดหนึ่งก็ประมาณ200กว่าบาท300นะครับผม100กว่าบาทก็มีนะครับเลือกที่ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อปริมาณนะครับผมก็เลือกเอาได้ในห้างมีขายโดยทั่วไปนะครับเขาเรียกว่า พียูโฟม นะครับเป็นสเปรย์สำหรับฉีดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับการรั่วนะครับหลังคารั่วนะครับกำแพงผนังรั่วนะครับผมสามารถใช้ตัวนี้ได้หมดนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับช่างโจ๊ก ลำปางครับผม ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับขอเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็น หลักนะครับผม
Leaves are turning brown. I'm still looking for you. Snow is falling down, and I'm still searching for you. I never thought it through. Always thought it would be me.